สวัสดีครับ พบกับผมมัสกิติเพียรจตุรัสในรายวิชาเสริมทักษะภาษาจีน สี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า同学们好，欢迎大家来跟张老师一起学中文。สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมาเรียนภาษาจีนกับจางเหล่าชื่อกันนะครับ今天我们要学的内容还是汉语时态สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ยังคงอยู่ที่汉语时态นะครับ การในภาษาจีนมีทั้งหมด ห้า ประเภท ได้แก่ หวานเฉิงไท่การเสร็จสิ้น เปี้ยนฮวาไท่การกำลังจะเกิดขึ้น 持续态การดำเนินต่อเนื่อง จิ้นสิงไท่การกำลังดำเนินอยู่ จิงลี่ไท่การเคยผ่านประสบการณ์ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องของเปี้ยนฮวาไท่ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เปี้ยนฮวาไท่การกำลังจะเกิดขึ้น คือการใช้โครงสร้าง เย่า บวกคำกริยา บวกเลอ ควาย บวกคำกริยา บวกเลอ จิ้วเย่า บวกคำกริยา บวกเลอ ในการแสดงการเปลี่ยนแปลงของการกระทำหรือเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แบบฝึกหัดในข้อแรกเป็นการฝึกให้นักเรียนใช้โครงสร้างเหล่านี้ในการสร้างกลุ่มคำนะครับ เรามาเริ่มกันที่โครงสร้างเย่าบวกต้งสือบวกเลอกันเลยนะครับ คำที่หนึ่งช่างปัน จะได้เป็น เย่าช่างปันเลอ จะทำงานแล้ว คำที่สองเสี่ยปัน จะได้เป็น เย่าเสี่ยปันเลอจะเลิกงานแล้ว คำที่สามช่างเคอ จะได้เป็น เย่าช่างเคอเลอจะเข้าเรียนแล้ว ต่อไปเรามาดูโครงสร้างไขว้บวกคำกริยาบวกเลอกันนะครับ คำที่หนึ่งหลาย จะได้เป็น ไขว้หลายเลอใกล้จะมาแล้ว คำที่สองกวนเหมิน จะได้เป็น ไขว้กวนเหมินเลอ ใกล้จะปิดร้านแล้ว คำที่สามเต้า จะได้เป็น ไขว้เต้าเลอใกล้จะถึงแล้ว และสุดท้ายเรามาดูโครงสร้างจิ้วเย่าบวกคำกริยาบวกเลอกันนะครับ คำที่หนึ่งข่าวชื่อ จะได้เป็น จิ้วเย่าข่าวชื่อเลอ ใกล้จะสอบแล้ว คำที่สองหุย จะได้เป็น ควายเย่าหุยเลอ ใกล้จะกลับแล้ว คำที่สาม分手จะได้เป็น就要分手了ใกล้จะเลิกกันแล้ว เอาละครับ เป็นยังไงบ้าง แบบฝึกหัดยากหรือเปล่าครับ หวังว่านักเรียนจะทำถูกทุกข้อนะครับ แบบฝึกหัดในข้อที่สอง เป็นการฝึกให้นักเรียนใช้เปี้ยนฮวาไทหรือการกำลังจะเกิดขึ้นในการแปลประโยค ข้อแรก ให้นักเรียนแปลประโยคต่อไปนี้เป็นภาษาไทย ข้อแรก要考试了我们要好好准备要考试了我们要好好准备คำว่า考试แปลว่าสอบ 准备แปลว่าเตรียมตัว จะได้เป็นใกล้จะสอบแล้ว พวกเราต้องเตรียมตัวให้ดี ข้อที่สอง快下雨了我们去里面吧快下雨了我们去里面吧下雨แปลว่าฝนตก จะได้เป็น ฝนจะตกแล้ว พวกเราไปข้างในกันเถอะ ข้อที่สาม爸爸就要回家了我很高兴爸爸就要回家了我很高兴คำว่าเกาซิ่งแปลว่าดีใจ จะได้เป็น คุณพ่อจะกลับบ้านแล้ว ฉันดีใจมาก เป็นยังไงบ้างครับ ทำถูกหมดทุกข้อเลยใช่ไหมครับ แบบฝึกหัดในข้อที่สามยังคงเป็นการฝึกให้นักเรียนใช้เปี้ยนฮวาไทหรือการกำลังจะเกิดขึ้นในการแปลประโยคนะครับ ให้นักเรียนแปลประโยคต่อไปนี้เป็นภาษาจีน ประโยคแรก ใกล้จะถึงป้ายแล้ว เตรียมตัวลงรถกันได้แล้ว คำว่าป้ายก็คือป้ายรถเมล์นั่นเองนะครับ ภาษาจีนเราใช้คำว่าจ้าน จะได้เป็น快到站了该准备下车了快到站了该准备下车了ข้อต่อไป งานเลี้ยงกำลังจะเริ่มแล้ว พวกเราเข้าไปกันเถอะ คำว่างานเลี้ยง ภาษาจีนคือ หวานหุ้ย คำว่าเริ่มคือ开始จะได้เป็น晚会就要开始了我们进去吧晚会就要开始了我们进去吧และข้อสุดท้าย ตึกนั้นเดือนหน้าก็จะสร้างเสร็จแล้ว สร้างเสร็จภาษาจีนพูดว่า หวานกง จะได้เป็น那座楼下个月就要完工了那座楼下个月就要完工了และทั้งหมดนี้ก็คือ汉语时态การในภาษาจีน เปี้ยนฮวาไทการกำลังจะเกิดขึ้น หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การสอบ และในชีวิตประจำวันได้นะครับ ถ้านักเรียนมีเวลาว่าง อย่าลืมทบทวนกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ